หมู่บ้าน และสมาชิกกองอาสารักษาดินแดน
สองแถวนะครับด้านหลังโพเดียมท่านประธานนี่นะฮะไปสองแถวนะเดี๋ยวทางเจ้าที่เราช่วยจัดนิดนึง
อันนี้ตัว
นัดได้กันไว้นะครับแล้วก็จะรายงานผลเสร็จนะก็จะรายงานผลกลับมานะครับแล้วก็ในส่วนของกองกำลังผสมวันนี้นะครับประกอบไปด้วยค่ายกำแพงเพชรอัครโยธินพร้อมด้วยกองก็คือทหารของค่ายกำแพงเพชรนะครับ แล้วก็เจ้าที่
ควบคุมสถานการณ์ความรุนแรงที่อาจเกิดขึ้น แจ้งแนวทางปฏิบัติตามประกาศและคำสั่งของ
ก่อน ท่านผู้บังคับการกรมกำนันผู้ใหญ่บ้าน และพี่น้อง ตั้งแต่เวลาเจ้าที่ฝ่ายทหารตำรวจและฝ่ายปกครองสงบแห่งชาติ อันจะนำมาซึ่งความสุขสงบสุขเทศเพื่อให้จังหวัดสมุทรสาครของเรามีความ
แม่งไม่ได้เรื่องเลยจบเลย
โต้อย่างเดียวเลย